ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ Wimol ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ Wimol จะให้มาดูนะคะ ว่า Wimol เพาะพริกหอมสุพรรณเอาไว้ค่ะ ขึ้นแล้ว เพราะตอนที่แม่เข้าโรงพยาบาลค่ะ ก็ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณคือทำศพเผาศพแม่เรียบร้อยก็ประมาณสัก10 กว่าวันแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้มะเขือนะคะ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะค่ะนี่ เดี๋ยวถ้าเกิดต้นโตนี้ Wimol ก็จะเอาไปลงที่แปลงค่ะ เพราะว่าแปลง Wimol ก็ได้สับดินไว้แล้ว แล้วก็อันนี้มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศขึ้น2ต้นเอง ไม่รู้เพราะอะไร ขึ้นแค่2ต้นเอง เพาะไว้เยอะเลยเนี่ยค่ะ เพาะไว้ทั้งถาดเลย แต่ขึ้นก็2ต้นเอง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศหรือเปล่า ดิน Wimol ก็ปรุงดีแล้วนะคะ ใช้แกลบใช้ขี้เถ้าแล้วก็ดินร่วน บ้าน Wimol เป็นดินร่วน ดินร่วนทรายค่ะ มันน่าจะขึ้นดีๆ แต่ว่าทำไมขึ้นแค่2ต้นเอง ยังสงสัยอยู่ อันนี้ตะไคร้นะคะ ปลูกไม่กี่ต้นเองค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อมาเลยค่ะ โมยุ่งๆกับงานศพแม่ ได้ปลูกแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวก็จะเอามาลงเพิ่มเติมอีก เพราะทำแปลงไว้กว้างขวางแหละ ปลูกแตงฟ้าค่ะ เพิ่งเอามาปลูกเมื่อวานนี้เองค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาโตเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีก อันนี้คือค้างเก่าค่ะ ค้างของบวบ หรือบวบทิ้งค่ะ ลงแตงฟ้า มะระจีนค่ะ ปลูกไว้นานแล้ว ปลูกไว้นานแล้วตอนปลูกตั้งแต่ก่อนที่ฝนตกชุกอะค่ะ เพิ่งจะออกลูกค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งจะออกลูกเอง Wimol ก็พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูอีกหน่อยค่ะว่าจะได้ผลผลิตอีกหรือเปล่า แต่ยอดเขากำลังสวยนะคะเนี่ย ยอดอวบๆถั่วไว้ค่ะ เหมือนเดิม ปลูกเมื่อวานเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวถ้าเขางอกเมื่อไหร่โตเมื่อไหร่จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ปลูกไว้ยาวมากนะคะ แปลงยาว พรวนดินก่อนนานนะคะ ปลูกพรวนดินตากแดดไว้หลายนานมากนะคะ ครึ่งเดือนได้ไหมคะเนี่ย แล้วก็มาลงผัก ส่วนแปลงนี้ Wimol จะบอกว่า Wimol โรยกะเพรากับโหระพาไว้ แต่ไม่ขึ้นเลย ไม่รู้เพราะอะไร เพราะว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะนี่ไง อากาศจะร้อน ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ พออากาศร้อนจัดผักก็ไม่ขึ้น อันนี้แปลงนี้เหมือนกันค่ะ ปลูกแมงลักก็ไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยว Wimol จะทดลองปลูกใหม่ คือปลูกใส่ เพาะชำในถุงก่อน ให้เขาโตแล้วถึงจะมาลงดินดีกว่า จะลองทำใหม่ค่ะ เนี่ยดินบ้าน Wimol ดีนะคะ แต่ว่าอากาศมันไม่ดี อากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวบอกไม่ถูกค่ะ อากาศบ้าน Wimol เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เดี๋ยวลองเอามาเพาะชำในถุงแล้วก็มาลองแปลงดู เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะคะ เตยไว้ค่ะ ใบเตยหอมค่ะ คือตอนนี้แม่ค้ากำลังสั่งไว้ว่าแม่ค้าดอกไม้ค่ะ สั่งว่า ถ้ามีใบเตยให้มาส่งเขาด้วย ก็ยังไม่มีเวลาไปส่งเพราะยุ่งๆกับเรื่องแม่อยู่อะค่ะ ก็เลยยังไม่มีเวลาดูสิคะเขียวหมดเขียวสวยมากเลย ใบกำลังสวยนะทำดอกไม้ และมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ